ขัง นามรูปัง ขอทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมดนี้พี่ป้าน้าอา สามีภรรยา
เลยจ้ะ ก็เพราะพาณิชย์พิศาลนะครับท่านพาความสุขสำราญมาให้วัดมี
ไกลๆเดียวพอแบ่งที่ลุงด้วยมันไม่พอ
แล้วก็โยมสองคนขึ้น
ไกลหมด ไกลหมด
ทุกคนตั้งพระครับ
ยธรรมิโน โอปาจิตวา วิรุชันติเต
นะโมตัสสะ
ดับรุ่งเรืองนี่มันอยู่ในพระพุทธชัย
ตัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ อาคัตนา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ ทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสัง
ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระปลัดสราวุธโรจนธรรมโม
ช่วยกันทำบุญเยอะ
มีการทำบุญกันนะครับ มี เห็นว่ามีถวายกุฏิด้วย
ใช่ฉลองกุฏิแล้วก็เออบูรณะกุฏิเสร็จเรียบร้อยก็เลยทำบุญทีเดียว นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันดีก็มาสรงน้ำพระที่วัดมหาวงษ์แล้วก็ชมรมโฮปก็มาร่วมสรงน้ำแม่ด้วย ก็ทุกคนก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นประธานให้พวกเรานี้มีความสุขทุกคนทุกคนนะคะ
กุฏินี่ที่ที่ฉลองนี่กี่หลังครับ
เออสองหลังวันนี้มีสองหลัง
ใช้ งบประมาณ
ของเราซ่อมแซมนี่ประมาณห้าแสน
ห้าแสนกว่า
ห้าแสนกว่าเออหกแสนแล้วก็ของของพี่ตุ๋ยเขาประมาณเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
อันนี้เขาไม่รู้อันนี้เขาทำทางวัดเขาจัดงานกฐินเงินกฐินเขาทำ
ทำงานกฐินเขาทำ
ก็นี่ของทำของเราบูรณะเราบูรณะที่มันเสียซ่อมแซมหลังคามันรั่วเนี้ยฮะ
คือที่ผ่านมาก็ได้ ร่วมกันบูรณะ
ตลอดตลอดที่นี่ก็ดูชื่อไปทุกที่ <laughs> ทำมาตลอดไม่ได้ขาดเลยที่วัดนี้ช่วยตลอด เพราะว่าเป็นโยมอยู่วัดนี้นะไม่รู้จะไปที่ไหน <laughs> รดน้ำแม่ประธาน
พูดถึงพูดถึงชมรม
ช่วยคุณ
ก็วันนี้นะคะในในนามชมรมโฮปนะคะก็มาร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระแล้วก็ฉลองเอ่อฉลองฉลองกุฏิใหม่นะคะของกุฏินะคะแล้วก็มาร่วมรดน้ำเอ่อดำหัวนะคะคุณคุณแม่ธัญธรพานิชพิสารแล้วก็คุณพ่ออัครนันท์พานิชพิสารนะคะผู้ที่มีอุปการะคุณยิ่งใหญ่ของชมรมโฮปนะคะไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีท่านสองคนนี้ชมรมโฮปไม่มีวันนี้นะคะชมรมก็ขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ อยู่เป็นสปอนเซอร์กับพวกเรานานๆนะคะ
โอเค